สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร หรือตลาดหนองแก อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 4 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ครับ สวัสดีปีใหม่ นายฮ้อยนายห้างสู่ผู้สู่คน ครูมวลชนที่มานำเรียนราคางัวราคาควาย ตลาดหนองแกเฮาในเสาร์นี้ครับ ตอนนี้เข้ามาโซนควายก่อนครับ พี่น้องชมบรรยากาศไปก่อนครับ งัวควายกำลังเข้ามา
แม่สาวค่ะ
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หรือเมีย
ตัวเมียค่ะ ตัวเมีย
ผสมไป
ยังบ่ทับตะวัน สาวฟันแท้หนึ่งคู่ พร้อมผสมค่ะ พร้อมผสม
ใหญ่ๆ พร้อมผสม สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
137 ค่ะ
137 ยาวดีอยู่ครับ เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ
39 ค่ะพ่อ
ฮะ
39 ค่ะ
39
39 ได้เนาะ
39,000 ครับ แข้งขาก็ดี
เป็นแบบนั้นตัวประมาณ 3-4 ตัว
แม่สาว
แม่สาวพร้อมผสม
พร้อมผสมแล้วครับ ต่อรองหน่อยเนาะอาเนาะ
จ้า ต่อรองได้
มาจากไสอ่ะ
เพิ่นมาจากร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ด ตัวน้อยๆ แม่นบ่ ตัวนั้นแม่นบ่
แม่นอยู่จ้า เพิ่นมานำกันนี่แหละ
มากันน่ะน้องครับ
โอ้ ตัวนี้ผู้อันแม่ตัวนี้
แม่ครับ แม่สาวน้อยครับ
เอาเท่าไหร่ลูกนี่
ขอ 25 ครับพ่อ
25
ต่อรองได้ครับ
ลูกไผคือตันจื้อลืออยู่นี่ 25 ครับ หน้าตาดีอยู่ มานำกันบ่ล่ะ
แม่นครับ
แม่นี่เด้
แม่นี่ครับ เปิดไว้ 40,000 ครับ ท้อง 7 เดือนครับ
ผสมเผือกคือกันบ่ ครับผม
ผสมเผือกไว้ครับพ่อ
สูงร้อยเท่าไหร่
134 35 ครับ
มักเผือกกะเลือกเอามักดำกะเลือกเอาต่อรองได้ทุกตัวนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
รับส่งเพิ่นอยู่นะลูก
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรหาเพิ่นจะได้นำ
93 350 4244ครับ
เอามันหมานลูกมันหมาน
ครับ
เอาครับ เลือกเอาฟักเผือกอันนี้ท้องละ7 เดือนแล้วครับแม่เผือก อันนี้พร้อมผสม ต่อรองได้ทุกตัว
ไม่รู้จะมา ฮะ แม่ลูกก็60,000 กว่าแล้วพี่
สวัสดีครับอา
ครับ
แม่สาว
ครับ
งามๆ สูงเท่าไหร่อ่ะ 137 เปิดมาจักบาท
29ครับ
29,000 บาท 29,000 อยู่ดีๆ ลูกนิ่งๆ 39,000 ครับ แม่สาว พร้อมสมไปนี่
ครับ พร้อมผสมครับ ซื้อมาจะเป็นสัตว์ครับ
เงี้ยวอาลาดเลย อัตลักษณ์ใด
ลูกดาวเหนือครับ
ฮะ
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนือ
ลูกคอก ควายลูกคอก
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ว่าหั่น
29 ครับ
29
ครับ
ต่อรองได้อีก
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย รับส่ง
ราคาเนื้อแล้ว
รับส่งเพิ่นบ่
ครับ
รับส่งจังว่ากันอีก เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องละ
087 ครับ 2149783 ทวีครับ
จากไส ฮะ
อยู่โพธิ์ชัยครับ
โพธิ์ชัย ยังก็ยังจากฟาร์ม
ไอ้คอกปราสาทครับ
ครับ เอามันมาละ
ครับผม
อยู่วาง 135 36
ผู้หรือแม่นี่ นี่ลูก
ตัวแม่ค่ะพ่อ
ตัวแม่ จักเดือนแล้ว
16 17 เดือนแล้วค่ะ
สูงร้อยเท่าไหร่ลูก
135
135 เอาเบิ่งไข่เพิ่นก่อน
เบิ่งเลยพ่อ เบิ่งเลย
เปิดไว้เท่าไหร่ลูก
เปิดไว้ 33,000 ค่ะ
33,000 ตัวนั้นมานำกันบ่
มาค่ะ มาตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เท่าไหร่
ตัวผู้เปิดไว้ 32,000 ครับ
32,000 ตัวแม่ครับ ต่อรองได้ทุกโต
ได้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรลูกสาว
0937810199
เอามันหมันเด้อล่ะเด้อ โอ้ย ผู้คือแม่ล่ะกะลุงนี่ ลูกไผ
ลูกบักหยังมันมีใบอยู่เด้ แต่ว่าลืมชื่อมัน
หนามันรอดิเหรอ เอาจักบาทนี่
เอามือ เอาพันเดียว 10,000
10,000
มีใบอยู่รถกันบ่ได้
10,000 ครับ 10,000
ฟาร์มบักเงินดีละฟาร์มก็ได้
ครับ
ผมบ่ได้ถือมาอยู่รถหั่น
ครับผม หน้าตาดี
อยากขาย 063
063
673
673
1419
1419 จากไสพ่อลุง
จากโพนทอง
อ้าว มันหมานนะครับเด้อ
ผมติดต่อได้
อยากขายแล้ว ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
เปิดไว้ 10,000
เออ บ่มีราคาส่งเด้อ ต่อรอง
<laughs> อันนี้แม่สาวหรือแม่ท้อง
สาวพร้อมผสม
สาวพร้อมสม เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
27,000 ครับ
27,000 บาท สูงร้อย
135 นี่ เต็มๆ เลยมาลุง ร้อยอะไรเนี่ย ฮะ 104,000
จะได้อ่ะ
หน้างาม ครับ มีกะ เลี้ยงไม่ลอย
เลี้ยงไม่ลอย เปิดไว้เท่าไหร่ก็ว่าหั่น
เปิดไว้ 27,000
27,000
พร้อมผสม
ต่อรองได้อีก
ต่อได้แต่บ่หลาย
แต่บ่หลาย รับส่งบ่คัน
รับส่งครับ
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับลุง
063 732 0368
อ้าว มันหมานนะครับ
ครับ
ผู้คือแม่อ่ะ
ตัวผู้จ้า
ลูกไผขึ้นหน้ารอดแต่
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
ลูกเก้าเจริญ ได้จักเดือนแล้ว
ไม่ บ่ 7 เดือนเนี่ยบ่จ้ะ 6 เดือน 7 เดือน
สูง 120 ไป
บ่ถึงก็สิบ่สูสีอยู่
สูสีอยู่อ่ะ สูสีอยู่
15 16 นี่ล่ะ
ผูกหางงาม เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดไว้ 15 จ้า
15,000
จ้า
อัตลักษณ์ได้เลยครับ
ต่อรองก็ได้
แข้งขาก็ดี ต่อรองได้คือเก่า โอ้ รอดีเลยเพิ่นนี่ มันมาเท่อะ ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ยอ่ะ
083 979 0843 จ้า
มันหมานได้อ่ะเด้อ
จ้า สวัสดีค่ะ
หวัดดี เสี่ยสอนหวัดดีครับ มื้อนี้คือแต่ของหล่อของงามแต่แม่หมดหรือผู้หมด
ตัวแม่ทั้งหมดครับ
อ๋อ อันนี้คือเปิดหน้าเปิดเทเลอร์
ครับ ตัวนี้ได้ดอกเขาใหญ่ครับตัวนี้ แต่ขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดหน่อย
ใส่หญ้าเข้าไปเนาะ อันนี้เนาะเสี่ยสอน
ตัวนี้เอา 19,000 ครับ
19,000
แม่น ขายหน้าเขาเพิ่นครับตัวนี้
ขายหน้าเขา
ครับผม
บ่ขายเนื้อบ่
แม่นครับ
<laughs> ตัวนี้แหละ เอาสอน
ตัวนี้เป็นลูกของสลามชนครับ ปีหน่อย
ๆ หน้าตาหล่อ
ครับผม ตัวแม่ประกันตำหนิทุกอย่างครับ เอิกข้าวใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงน่องกำไลมีครับ
งานว่าไปรถเจ้าสุดยอด
ครับผมสีผิวเพิ่นมันดีครับตัวเนี้ย
เออ หน้าสวย
อนาคตครับผม
ครับ สูงร้อยเท่าใดเสี่ยสอน
อยู่ 125 บวกครับ ผมวัดซื้อได้ 125 บวก 126 เซน 25 นี่คือมาตรฐาน
มาตรฐาน 25 ครับ เปิดเท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้ 27,000 ครับ
27,000
ต่อรองได้อีกคือเก่าครับ ตัวนั้นเป็นลูกของทะเลทองครับผม
เปิดเท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้ก็ 265
265
ครับผม ลูกสาวทะเลทองปีกว่า
หุ่นดี
ครับผม
ต่อรองได้
ครับผม ต่อรองได้ ไกลๆ ก็ส่งได้คือเก่าครับผม
ส่งได้คือเก่าล่ะครับ เสี่ยสอนมุกดาหาร ฝากเบอร์
093 ครับ 018 6199 ครับผม สอนมุกดาหารคือเก่าครับผม
มันหมานเด้อ ครับ เด้อ
สวัสดีครับ
ครับ ผู้สาวหน่อย
ครับ เอาสำหรับทางด้านหน้ากองอำนวยการครับ เอาลงแล้วเคลื่อนกระดอกมาครับ เคลื่อนกระดอกนะ พอรถกับเพื่อนเขากันอยู่เรื่อยๆ อยู่ครับ เอาลงแล้วเคลื่อนกระดอกครับ แล่นขึ้นทางด้านทิศเหนือนะครับ มองจอดครับ จอดสบายครับ
สวัสดีครับ
ย่ามใดก็ได้ เข้าย่ามใดก็ได้ ออกย่ามใดก็ได้ครับ แล่นขึ้นทางด้านทิศเหนือเลยเด้อครับ มองจอดไปเลยครับ มื้อนี้
ได้บ่มีแม็กก็ได้
ลูกสาวแสนสวย แม่นเบิดที่ปุ่มเนี่ย
อันเหลือสองตัวจ้า
ตัวแม่คือตัวผู้ลูก แม่สาวคือไม่ เดี๋ยวนี้ท้องว่างทั้งสองตัว เปิดตัวเท่าไหร่ลูก
คู่นี้เปิด 43,000 จ้า
43,000 บาท 43,000 สูงสูสี 103 บ่ฮอด 43,000 ครับ ต่อรองหน่อยเนาะลูกสาว ต่อรองหน่อยเนาะ
จ้า ต่อรองได้เล็กน้อย
มาฮอดจักโมงมื้อเช้า
ตี 4 กว่าจ้า
มาฮอดตี 4 กว่า เหลือสองโต เอ้า ใครอยากได้ ฝากเบอร์โทรลูกสาว
095 787 7064 ค่ะ
ลูกหยังก่อน
น้องเต้ยจากกาฬสินธุ์
น้องเต้ยจากกาฬสินธุ์ งามๆ
บ่ว่าร้อยเอ็ดเว้ย
นี่ขายจักบาทครับ
ขาย 7,000
ต่อได้ครับ ต่อได้ ต่อบ่ได้คือบ่ได้ขายครับ
ขายหมดแล้วติพ่อลุงนี่
ขายแล้วครับ
ตัวละจักบาทเนี่ย
ขาย 30,000 โอ้ย 27,000
27,000 สามตัว
ตัวละ 9,000
น่าลูกสาวมาใส
ขายงัวจ้า
ขายแล้วไป พูดไปหาน้องสาวผมยังควายสองโต โอ้ หน้างามๆ ผู้หรือแม่ลูก ลูกไผ
ลูกเก้าเจริญจ้ะ
หน้างาม แข้งขาก็ดี มีถุงเท้า อัตลักษณ์ได้ ตาแต้มแก้มจ้ำ สุดยอด สูงร้อยเท่าไหร่ลูก
สูง 126 จ้ะ
มาดได้ครับ เปิดไว้จักบาทลูก
25,000
25,000 รับประกันตำหนิทุกอย่าง 25,000 ครับ ต่อรองได้ งามๆ เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นละ
087 684 4249 จ้ะ
จากไสลูก
เจ๊ร้อยเอ็ดจ้ะ
เอ้า มันหมานเด้อล่ะเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ต้องมันหลักหนี
<laughs> สวัสดีอา
จ้า สวัสดีค่ะ
ผู้คือแม่
ลูกแม่ค่ะ
ลูกผู้แม่ลูกสิเนี่ย
แม่ลูก ลูกแม่
เออ ลูกแม่ แม่ดำ ลูกเผือก แม่ท้องว่างหรือผสมแล้วอ่ะ เปิดไว้จักบาท 31,000 บาท สูง 130 เท่าไหร่ แม่ดำลูกเผือก
ครับ ครับ ครับ
เปิดไว้ 31,000 บ่
จ้า
มันได้ลูกจักตัวเหรอแม่มัน
สองตัว
แม่ขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อย มันมีลูกเด้
ลูกมันกินนม
กับลูกมันกินนม เอ้า ไผมักนำฝากเบอร์โทรอ่ะ
จ้า 0880255310
จากไสครับ
ห้อยฝน ธวัชบุรีค่ะ
อ้าว มันหมานครับ มันหมานอ่ะ พ่อลุงสวัสดีครับ ผู้คือแม่ละเธอเลย
คือแม่ครับ
ท้องคือท้องว่าง
ท้องว่าง กล้วยสิเป็นหมันอยู่แล้วติ
โอ้ เวียดให้ไปเวียดอ่ะ
ให้ไป 30,000 บ่ถึงทุน
พ่อลุงสิเอาจักบาท
ได้ 37
37,000
37,000 ให้เท่าไหร่ ให้มา
พี่ 37,000 ต่อรองได้นะพ่อลุงเนาะ
โอ้ย ระวัง ระวัง
เออ
ครับ ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ ไปลูกยัง เนาะ บ่วิดเวียดนามดอกมื้อเนี่ย
ครับ
ฝากเบอร์ด้วยพ่อลุง
เบอร์ผมจำบ่ได้จำเบอร์เจ้าของ
มาจากไส
พลักนี่ละ
เอ้า มันหมานนะพ่อลุงเด้อ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เขาเจ้าทับแล้วรอบนึง ทับรอบนึง เอาไปเลี้ยงได้พอ ห้อง 25,000 นึง ทับให้แล้ว
จักเดือนแล้วอ่ะ
ค่าทับ 4,000 แล้วว่ะ
จักเดือนแล้วนี่
มันได้รอบนึงครับ
ผ่านรอบแล้ว
โอ้ ผ่านรอบ สูงร้อยเท่าไหร่
ประมาณ 135 นี่ล่ะ นั่นแหละเจ้าของเพิ่น
แข้งขาดี รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะอาเนาะ
ตำหนิ
30,000 เท่าไหร่ก็ว่าหั่น
22,000
25,000 25,000 ต่อรองได้คือเก่าเนาะอาเนาะ
ยังไม่เอาใบตลับ
เอา ไผมักนำอา ฝากเบอร์โทรให้นะอา
088
ว่า
070 2209 เด้อ
อ้าว มันหมานเด้ออาเด้อ
บักอันมันได้ค่อยบ่
ขาย
มันถึงมียังไงเจ้าคุณ
เอาเท่าไหร่ลูกนี่
18,000 ครับตัวนั้น
18,000 18,000 ตัวนี้เด้ หมื่น ตัวนี้ 17,500 ตัวนี้ 18,000 ตัวนี้ตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย
ใจเย็นเด้อ
ต่อรองได้คือเก่าเนาะหล่ะเนาะ นี่ก็มานำกันบ่นี่
แม่น มานำกัน
อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
มึงพูดอ่ะ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ลูก
แม่ลูก แต่ว่าลูกเพิ่นจองแล้ว
อ๋อ
เหลือแม่ครับ
ลูกไผมันคืองาม
ลูกตัวใดบ่นี่
ลูกกันขายให้เพิ่นเท่าไหร่แล้วครับนี่
ขาย 20,000 ครับ
โอ้ ลูกไผ
เป็นลำโพงครับ บ่ได้เอาไปมาซื้อหรอก
โอ้
เอาไปมา
ยังแม่นบ่บาดนี่
แม่ครับ
เอาจักบาทแม่มันน่ะ
แม่มัน 28,000 ครับ
28,000 ผสมไป
บ่ครับ
โอ้ ลงมา โอ้ย ลงหลายก็บ่มีกำไร
28,000 สูง 130 เท่าไหร่ก็ 104 แล้ว
ถึงออก 103 กว่านี่นะ
ครับ ตัวนี้เด้อครับนี่
เถิก ตัวเถิก
เอาจักบาท
28,000 ครับ
28,000 เวียดให้จักบาท
25,500 วะ
เอาใกล้กันแล้วละ คันขาดบ่ขาดทุนขายรถ
โอ้ย มันขาดแล้วเดี๋ยวนี้
มันขาด เอาฝากเบอร์ครับ
0944744840
จากไสครับผม
อาจสามารถ พ่อจำนงครับ
เอามันหมานครับ มันหมาน
ครับ ครับ
หวัดดีอา
เอา สวัสดีค่ะ
ผู้คือแม่
ตัวแม่จ้ะ
ผสมแล้วบ่
ผสมแล้วจ้ะ
ผสมแล้ว จักเดือนละอา
บ่ทันได้ตรวจดิ สิได้หลายเดือนแล้วเนาะ
สูง 130 บวกกันนึง
4 35
แต่ไผบ่แน่ใจก็ไปตรวจอีกเนาะอาเนาะ จะเบิ่งมันสิท้องอยู่ดอก เปิดจักบาทก่อน 25,000 บาท แข้งขาดี รับประกัน ฮะ
ต่อรองได้อีก
เออ ต่อรองได้อยู่หมดมื้อ คันบ่ค้านเว้า มาก็เห็นเอาสักดิแลดอยู่นี่ ตัวใดตัวนี้บ่ หวัดดีอา
ตัวนี้บ่พอหมื่นเลยนี่
ฮะ
บ่พอหมื่นอ่ะ
เอาจักบาทตัวเนี้ย
9,000 ครับ
9,000 ท้องบ่นี่
ฮะ
ท้องบ่
บ่แน่นอน
คืออ่างลางอยู่
บ่มั่นใจว่า
9,000 เออ ท้องมีแท้
เอาไปกันพากกันไล่หมาได้
เออ อันนี้ 9,000 อันนี้ 25,000 แม่ลูกแม่นบ่
แม่ลูกของเพิ่นครับ
เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
093
ว่าไป
668 9113 จ้ะ
เอา
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับผม เป็นยังบุญยังคุณ เอา มันมาเด้ออา เอา เออ
ขอบคุณค่ะ
จักบาทพอจะเอาไปขาย
ใช้ลูกสาวยังมามื้อนี้ คือขายหมดแล้ว
รถขายอยู่เทิงรถพุ่น
ที่ เออ เอาลงมาขาย เอาลงมาขาย
เดี๋ยวหนูลงงัว งัวไทยเขาติขามันพอเสียงหนู
ใส่รถอยู่ใส่มันขายจักบาท
กำลังซ้ำกันอยู่ราคา
พ่อ ให้พ่อเสียบ่
หึ
พ่อพันพ่อ
ฮะ ขายเท่าไหร่นี่
ฮ้องไว้ 30,000 พ่อ
ฮ้องไว้ 30,000
116 17 เซนประมาณครับ แข้วเต็มปากแล้วครับ
ผู้คือแม่
ผู้ครับ พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
ควาย 6 ปีครับ
ควาย 6 ปี
5 ปีกว่า
เออ 5 ปีกว่าเข้า 6 ปี
ครับ
ขี่ก็ได้
ครับ ขี่
เปิดไว้ 30,000
เครื่องครับ เปิดไว้ 30,000 ครับ ส่ง 200 โลครับ
เออ มาจากไสอา
มาจากโพนทองครับ
เอ้า พ่อพันธุ์ผสมได้
ครับ ผสมได้ ใช้งานได้เลยครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
ใส่หญ้าเข้าไป
ครับ
สุดยอด ต่อรองได้
ครับผม
รับส่ง
ครับ 200 กิโลครับ
ฝากเบอร์
062 ครับ 204 4191 ครับ
อ้าว มันหมานครับ มันหมานครับ
ขอบคุณพ่อ
นี่แหละครับ บรรยากาศโซนควาย ตลาดหนองแกเฮานะครับ ราคาก็พอไปพอมาอยู่ครับ ก็บ่ได้ว่าสูง บ่ได้ว่าต่ำ ราคาคงโตอยู่ครับ เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ มั่งมีศรีสุข อยู่สุขกินเย็นในปีใหม่ 2568 สำบายดี